มันต้องสะสมบุญนะ ไม่ใช่ไป ไม่ได้สะสมอะสะสมบุญนี่แหละเนี่ยสวดมนต์นี่แหละสวดบ่อยๆนะ สวดทุกครั้งจิตเราก็สว่าง สว่างโคตรๆเลยนะเนี่ยว่าจริงๆนะ ถ้าสวดวันไหนเพลินๆเนี่ย ชั่วโมงเนี่ย แป๊บเดียวอะ สว่างแล้ว จำมาไว้เวลาสวดเนี่ย นั่นนะอธิษฐานไปตามเรื่องราวในชีวิตของตัวเองนั่นแหละ ใครป่วยใครธุรกิจเรื่องงานเรื่องอาชีพเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องลูกเรื่องสารพัดเรื่องในตัวเองนั่นแหละ สวดไปก็อธิษฐานไปแผ่ไปดิ ง่ายๆไม่ใช่ยากแล้ว ใช่ไหมตุ แผ่ไปนั่นแหละใครเกี่ยวข้องกับเราในอดีตนู่นน่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ยเวลาไปไหนก็สวดมนต์ไปแผ่ไป แผ่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะสัมผัสไม่สัมผัสจะไปสนใจมัน สนใจอย่างเดียวเราแผ่เมื่อไหร่ เราก็มีเมตตาเหมือนนั้นน่ะ แผ่เมื่อไหร่เรามีเมตตามัน แผ่นานๆเข้า หลายปีเข้าเนี่ย เมื่อก่อนชีวิตก็เป็นบวกมั่งเป็นลบมั่ง ในอนาคตชีวิตท่านก็จะบวกละ